น้ำจะหมดได้
ค่ะ น้ำก็จะหมดไป
อืม
ปีนี้ฝนดี
หน่อยนึง แต่ปีนี้ฝนดีปีนี้ไม่ต้องกลัวว่าหมด แต่ถ้าสมมติเรามีเครื่องสูบอะ
อืม
ถึงแม้ว่าน้ำข้างบนน้อย แต่ว่าเราสามารถสูบข้างล่างขึ้นมาได้
ตัวมันข้างล่างมันเป็นอะไรครับตรงนั้น
มันเป็นลำห้วยอย่างนี้ยาวไปเลยค่ะ
ลำห้วยอีก
ใช่ค่ะ
สารพัด
เป็นลำห้วยไปอีกก็
คูณสอง
อืม
คือมันก็จะมีน้ำมาขังขังขังเป็นช่วงๆนะคะ
อืม
อ่ะ
แล้วเวลาเราตัดดอกเราขน ขนออกตรงนี้แล้วเดินตามทางที่ผมเดินมานั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
เราต้องไปแพ็คตรงที่เราจอดรถนั่นตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ ถ้าไม่แพ็คตรงนั้นก็ขึ้นไปแพ็คที่บ้าน
อืม
กิโลกว่า
ก็คือเอาขึ้นรถไปก่อนแล้วก็ไปวางไว้ที่บ้านอีกทีหนึ่งอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เออมันแล้วแต่
เวลาตัดจริงๆเนี่ยหมดเนี่ย กี่คนทำกี่คน
ในประวัติศาสตร์เคยทำ
ประวัติศาสตร์เลยนะเอา
ยี่สิบคน
ยี่สิบคน
ตัดไม่หมดสองวัน
ดาวเรือง กี่ต้น
สี่พัน สี่พันต้น
ได้ยินอย่างที่ผมได้ยินนะ สี่พันต้น
ใช่
ตัดยี่สิบคน
หนึ่งวันไม่หมด
แต่ยังตัดไม่เสร็จด้วย
ใช่ ลงดาวกล่องได้ประมาณสามสิบกล่อง
สามสิบกล่อง
แสนกว่าดอก
สี่พันต้น
ค่ะ
ไม่ต้องปลูกที่อื่นละปลูกที่นี่แหละ
ย้ายฐานเรา
ทั้ง
ดินดี
ทั้งดก
น้ำดีอากาศดี
ดินดี
ทั้งดก ทั้งใหญ่ทั้งดี
ใช่ เพราะลองลองไปปลูกที่อื่นแล้วคือมันได้ผลผลิตไม่เท่าสวนเรา
โอ้ไม่ต้องลองแล้วครับมันไม่มีที่ไหนได้ขนาดนี้แล้ว
เคยไปแล้ว
ผมก็ปลูกมาเป็นสิบปีอะผมยังทึ่งอยู่เนี่ยผมยังทึ่งอยู่เนี่ยยังเป็นความรู้ที่เราจะต้องทึ่งอยู่เนี่ย ว่าเราโคตรเซียนแล้ว ยังไม่เซียนเลยอะยังเจอ
ปรมาจารย์อยู่ที่รถต้องถามปรมาจารย์
อืม นอกจากเราปลูกดาวเรืองแล้วอะอะไรที่เราปลูกเป็นหลักอีก
อ่ามีมาการเร็ตกับคัตเตอร์
มันก็เล็กกับคัตเตอร์
แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ตอนนี้มีไหม
มีค่ะอยู่สวนข้างบน
อยู่สวนข้างบน
ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูสวนสตรอเบอรี่กัน
สักสองลูก
เป็นความรู้
ค่ะ พอสตรอเบอรี่เสร็จก็จะลงพวกพริก อ่าพืชตาม
อืมพริก super hot เหรอ
อ่าไม่ใช่ค่ะพริกหนุ่ม
พริกกะเหรี่ยง พริกหนุ่มคือพริกอะไรพริกเม็ดเล็กๆนะ
แล้วก็ล่าสุดลงก็เป็นพริกกะเหรี่ยง
พริกอ่าเหมือนพริกหยวกเล็กอะนะ
พริกเล็ก
อ่าพริกหยวกเล็ก
อันไหนอันไหนเวลาเราทำแล้วรู้สึกเรารู้สึกว่ามัน มันง่ายกว่า ทุกอย่างที่เราปลูกมาอันไหนที่ง่ายกว่า
ถ้าถามว่าง่ายมันไม่มีอะไรง่ายเลย แต่ถ้าทำแล้วรู้สึกว่าเพลินก็จะเป็นพวกดอกไม้เราจะรู้สึกเพลินกว่า
อืมเป็นดาวเรืองเนี่ยแหละเนาะ
เอ่อทั้งดาวเรืองทั้งมาการเร็ตแล้วก็คัตเตอร์อย่างเงี้ยเราทำเราจะไม่ค่อย
ปัญหาปัญหาที่เราเจอเราปลูกอยู่บนเนี้ยปัญหาเอาเฉพาะดาวเรืองนะ
เฉพาะดาวเรืองก็
ปัญหาคืออะไร
หน้าหนาวต้นไม่โต
หนึ่งคือต้นไม่โต
อ่าต้นไม่โตแล้วก็ บนดอยนี้จะมีปัญหาอีกทีก็คือตอนหน้าฝน
อืม
ดาวสวยแต่ว่าฝนตกมีเรื่อง ฝนตกเยอะเราตัดไม่ได้ทำให้ดาวตัดได้ไม่นาน
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องปกติแมลงล่ะแมลง
อ่า แมลงไม่ค่อยเจอจะเจอครั้งแรกๆก็คือเราปลูกแล้วจะเจอเพลี้ยไฟบ้างนิดหน่อย
มันมีหนอนไหมบนนี้
หนอนมีแต่ว่าเราพ่นยาแค่รอบสองรอบก็อยู่
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หนอนที่ว่าฆ่ายากไม่ใช่หนอนหนังเหนียวพวกนั้นไม่ค่อย
หนอนนางเหนียว
อาจจะไม่เราฆ่าง่ายกันไงที่อื่นเขาระบาดกันมากเลยนะ
ก็เราเราก็มาดูเนาะเราก็ดูคือถ้าประมาณนี้ถ้ามันเริ่มมีปุ๊บเราก็เริ่มใส่ตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
อืม อืมคือเรา
อ่า
save ไว้ก่อนเลย
save ไว้ก่อนเลยมีไม่มีก็คืออย่างน้อยก็ก่อนจะตัดถ้าเริ่มเป็นดอกปุ๊บเราก็ใส่ไปครั้งหนึ่ง
อืม อย่างคัตเตอร์เนี่ยเวลาเวลาเราทำที ตัดนานไหม
คัตเตอร์
ปลูกปลูกครั้งหนึ่งตัดได้กี่รอบ
ตัดได้ก็คือจะพูดว่ากี่รอบอะมันคือมันตัวไหนบานก่อนก็ตัดตัวนั้นก่อนเนี้ยค่ะ
มันขึ้นใหม่ตลอด มีไหมโรคสมมติว่าคัตเตอร์มันเป็นโรค โรคคัตเตอร์เป็นเป็นอะไรส่วนมากที่เป็น
เออคัตเตอร์ส่วนใหญ่ที่เป็นเนาะมันจะเป็นช่วงมกรากุมภาก็เรื่องของเพลี้ยไฟ
เพลี้ยไฟ
อ่าเพลี้ยไฟ
แล้วถ้าเพลี้ยไฟเป็นที่นู่น ลามมานี่ไหม
ยังไม่เคยเจอนะ
เอาถ้าเขาเป็นเพลี้ยไฟเขาก็เป็นของเขาเหรอ
เขาเป็นก็เป็นของเขาเขาไม่มาที่เรา
เขาไม่มาดาวเรืองเลยเหรอ เออแปลกนะแถวอีสานผมนี่ข้างๆนี่ปลูกพริกเป็นเพลี้ยไฟปุ๊บมาหาดาวเรืองเลย
ก็อย่างล่าสุดเราเคยปลูกเนาะพี่ชายแกปลูกสตรอเบอรี่ฝั่งนี้เนาะ
อืม อ่ะฮะ
เราปลูกสตรอเบอรี่ฝั่งนู้น
อือฮึ
อยู่ติดกันนะ
อือฮึ
ของเขาเป็นเพลี้ยไฟแต่ของเราไม่เป็น
อืม อืม
ติดกันนะแต่ก็
ต้องหายันหลวงพ่อมาแล้ว <laughs> ไม่กล้าข้ามไป
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเรื่อง
เออนี่ก็เป็นเรื่องใหม่ของผมอีกเรื่องหนึ่งนะเนี่ย
อะไร หรือเปล่าเราไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็โรคเชื้อราล่ะ บนนี้
เชื้อราก็มีมีเจอบ้างตอนหน้าฝน
เจอไหม เพราะว่าหมอกหมอกมันเยอะไหมตอนเช้า
ตอนเช้าหมอกก็เยอะอยู่ แต่ว่าอย่างตรงเนี้ยคือส่วนใหญ่ให้จะให้ลูกน้องมาเปิดน้ำสปริงเกอร์ตอนเช้าเนาะ
ตอนเช้า
ไล่น้ำค้าง
ช้าอ่าช้าน้ำค้าง
อ่าไล่ไล่น้ำค้างตอนเช้าเสร็จปุ๊บก็กลางวันก็จะแห้งแบบนี้มันก็ไม่
อ่ะแล้วอย่างนี้ผมเคยเจอ คือดาวเรืองเนี่ยเวลาฤดูฤดูหนาวเนาะน้ำค้างมันแรง
ค่ะ
ถ้าเราจะตัดดอกเนี่ย ทำยังไงให้น้ำมันแห้งในดอก
ประมาณสิบโมง
สิบโมงถึงจะมาตัด
เราค่อยตัด ใช่ค่ะหรือไม่ก็ตัดช่วงบ่ายไปเลย
แห้งไหม อ๋อบัดบ่ายไปเลยตัดปัญหาไปเลยให้มันแดดจัดๆไปก่อน
ใช่ค่ะ ตัดปัญหาไปเลยใช่ค่ะตัดบ่ายไปเลยแล้วก็ดอกข้างในก็คือน้ำจะส่วนใหญ่ที่เราตัดนะข้างในน้ำก็จะแห้งนะ
อืม เพราะพอเราให้มันแดดจัดไปก่อน
อ่าใช่ค่ะแต่ว่า
ตากให้มันแห้งไปก่อน
ก็เคยเจอว่าถ้าเราตัดเช้าเช้าก็ เจอเหมือนกันแต่ว่าคือตอนที่แพ็คอะหรือว่าตอนคัดอะเราต้องสะบัด
อืมสลัด
คัดไปด้วยสลัดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าทำแบบนั้นมันจะช้าตอนเดี๋ยวนี้ก็เลยตัดไปเลยบ่ายไปเลย
ตัดบ่ายดีกว่า ตัดเดี๋ยว ตัดวันนี้พรุ่งนี้แพ็กก็ยังดีกว่ามันจะเร็วกว่าเนาะ
ใช่ค่ะมันจะดีกว่า
อืม
มันจะลดความเสี่ยงได้เยอะกว่า
ปัญหาที่เจอเวลาเราปลูกดาวเรืองที่นี่ถ้าสมมติว่าราคาที่กรุงเทพมันตกต่ำเนี่ย ที่ที่นี่เป็นปัญหามันเอาจะเอาเอาง่ายๆว่าตอนเนี้ยเอาสมมติว่าตอนนี้ดาวเรืองกรุงเทพ จัมโบ้เนี่ยมันได้ดอกละห้าสิบตังค์จัมโบ้เลยนะใหญ่ๆยักษ์ๆเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่นี่เป็นไงราคา
ที่นี่เหรอช่วงนี้อย่างที่เชียงใหม่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเหมือนกัน
ห้าสิบตังค์เหมือนกัน
ห้าสิบตังค์สี่สิบห้าตังค์
อืม อันนี้ผมถามเลยว่าเราเป็นเกษตรกรโดยตรงเนี่ยเวลาเวลาราคาเนี่ยสมมติว่าเราได้ห้าสิบตังค์เนี่ยเรายังอยู่ได้ไหม
ถ้าเราเป็นเกษตรกรใช่ไหมคะ
เนี่ยเนี่ยยัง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 คุณพี่เลยเนี่ย
เอาอย่างของหนูสำหรับหนูหนูถือว่าถ้าลงทุนประมาณนี้หนูอยู่ได้
อืม
อ่าหนูอยู่ได้
เห็นไหมครับทุกคนต้องได้ยินนะว่าราคาดาวเรืองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับเออ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของของของผู้ปลูกคนเดียวนะ เวลาเราปลูกมาเราได้ผลผลิตอย่างที่พี่เขาบอกให้ฟังเนี่ยคือผลผลิตเขาเยอะเวลาเขาเขาปลูกแล้วเขาได้ผลผลิตเยอะดอกเขาสวยเนี่ยให้มันได้ราคาต่ำเขาก็ยังได้ แต่ถ้าอย่าให้ฟุกมานะว่าคือฟุกก็คือราคามันสูงขึ้นไปเป็นดอกละแปดสิบตังค์หรือบาทหนึ่งเนี่ยก็คือโอเคเลย
อืม โอเคเลย
เพราะว่าเขาได้ผลผลิตค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ปลูกสี่พันตัดสองวันเกือบแสนดอกอย่างเงี้ยคุณก็ไปคูณเอาแล้วกันครับก็เงินห้าหมื่นเนี่ยเห็นเห็นนะเงินสี่พันดอกได้เงินห้าหมื่นบาทต่อรอบ ภายในเอาอาจจะอยู่บนดอยอาจจะบานช้าหน่อยสักสี่สาห้าวันแล้วค่อยบานอีกรอบนึงแต่อย่าลืมว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคุณมีรายได้มากกว่าห้าหมื่นบาท ต่อต่อหนึ่งอาทิตย์ด้วยความเป็นอาชีพเกษตรกรในบ้านเราเนาะมันก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างสูงหนึ่งอาทิตย์ห้าหมื่นเดือนละสองแสนนะครับ ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีประเทศไทยเงินเดือนสามแสนบาทเองนะ รัฐมนตรีช่วยเงินเดือนแสนเจ็ดเองนะเราเป็นเกษตรกรตัวเล็กๆอยู่บนดอยไม่มีใครรู้จักเลย แต่เราสามารถหารายได้อย่างนี้ได้ก็แสดงว่าการปลูกดาวเรืองเป็นอาชีพหลัก โดยที่เรามีอาชีพอื่นเสริมอยู่ได้รอบบริเวณที่ผมอธิบายฟังว่าเราอย่าไปมุ่งเราเป็นเกษตรกรเนี่ยเราอย่าไปมุ่งมั่นที่จะทำอะไรเพียงอย่างเดียวถ้าเรามีพื้นที่ที่พอที่เรามีพอมีความรู้ ถ้าเป็นพื้นที่อื่นอาจจะปลูกดาวเรืองด้วยปลูกผักชีด้วยปลูกผักกาดผักคะน้าเพื่อเป็นการเลี้ยงชีพไปในตัวด้วยก็จะยิ่งดี พอดาวเรืองเราออกดอกทีนึงเราได้ตัดได้เป็นจำนวนมากรอราคามันดีขึ้นมาเราก็จะได้ดีเองแต่ถ้าราคาพื้นๆกลางๆลักษณะอย่างที่เห็นอยู่ปัจจุบันนี้พี่ก็ยังรู้สึกว่าเขาอยู่ได้ทั้งๆที่กว่าพี่ก็จะขนไปขายนะครับมันมันลำบากนะครับอันนี้ผมบอกเลยว่ามันยากกว่าเรานะครับอย่างผมเนี่ยปลูกปากช่องปลูกเสร็จขึ้นรถ วิ่งเข้ากรุงเทพก็แป๊บเดียวแต่นี่คือดอยอะไรนะของขออีกครั้งหนึ่งผมลืม
ดอยม่อนยะ
ดอยม่อนยะคุณลองไปหาดูครับว่าดอยม่อนยะในปฏิทินประเทศไทยมันอยู่ตรงไหนลอง search Google Map ดูนะครับว่าดอยม่อนยะมันอยู่ตรงไหนตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่ดอยม่อนยะกับคุณพี่อะไรเอ่ย
ไฮค่ะ
คุณพี่ไฮเนาะเนี่ย
ค่ะ
นู่นน่ะกุนซือกำลังเดินมาอยู่นู่นครับนี่นะตัวกุนซือการปลูกดาวเรืองนี่แหละครับเพราะฉะนั้นอาชีพต่างๆที่เราทำอยู่นะครับอย่าไปท้อแท้นะครับอย่าไปห่วงว่าราคาตอนที่เราปลูกโอ้ตอนนี้ตอนนี้มันถูกจังอะไรจังคือ ถ้าท่านปลูกแล้วได้ท่านได้ผลผลิตที่ดีดอกท่านสวยนะครับยังไง ท่านยังอยู่รอดได้ในวงการดาวเรืองเอาละครับคลิปนี้เป็นกำลังใจกับทุกๆท่านนะครับที่ได้ฟังเรื่องราวของคุณพี่นะ ที่อำเภอม่อนที่ดอยม่อนยะเนี่ยสุดยอดของการปลูกดาวเรืองจริงๆขอบคุณครับทุกท่านครับ